สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีโอกาสได้มาคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการถูกฟ้องนะครับนะวันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง เวลาคุณถูกฟ้องอ่ะนะธนาคารฟ้องเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องสู้อะไรบ้างนะกรณีอย่างเงี้ยคือ ผมจะคิดว่าเป็นการตั้งป้อมสู้เลยนะครับนะถ้าใครถูกฟ้องมาแล้วเนี่ยถามว่าจะต้องสู้อะไรบ้าง นะอันนี้บอกก่อนนะครับว่าเมื่อท่านเป็นผู้โชคดีนะครับได้รับหมายเรียก นะแล้วก็สำเนาคำฟ้องจากศาลนะครับตามที่ผมได้เคยพูดมา ครั้งก่อนนะ ก็ขออย่าได้วิตกกังวลไปนะครับนะว่ามันจะมีอะไร หนักหนาสาหัสนะครับหรือว่าน่ากลัวอย่างที่คิดนะครับก็ไม่ต้องคิดว่ามันต้องติดคุกนะบางคนมาถามว่าโดนฟ้องแบบนี้ต้องติดคุกไหมอันนี้เป็นคดีแพ่งนะครับมันไม่ติดคุกนะครับนะก็อยากจะบอกว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องดำเนินการนะครับคือไปหาทนายความนะ บางคนคิดว่าไม่ต้องการใช้ทนายความ หรือถ้าคุณศึกษาเองได้คุณก็ลองศึกษาดูนะแต่ผมอยากให้คุณใช้ทนายความนะเพราะว่าทนายความเนี่ยจะมีความรู้ดีนะครับนะเกี่ยวกับเรื่อง ของคดีนะมันไม่ใช่ว่า ไปถามใครที่ไม่รู้กฎหมายหรือว่าเป็นคนที่เรียนกฎหมายมาแต่ว่าบางคนไม่มีความชำนาญก็ไม่สามารถจะตอบคุณได้ชัดเจนนะครับนะ สิ่งแรกที่แนะนำคือต้องไปหาทนายความนะครับนะโดยมอบหมายให้ทนายความเนี่ยเป็นคนจัดทำคำให้การเพื่อต่อสู้คดีนะครับเน้นย้ำเลยนะครับว่าต้องทำคำให้การนะครับเพื่อต่อสู้คดีนะครับ นะ แต่ถ้าไม่สู้นะครับเพื่อจะชนะเนี่ย มันก็ อาจจะมีวิธีการหนึ่งคือสู้เพื่อดึงเวลาก็มีนะหรือว่าหาเงินมาชำระหนี้ให้กับธนาคาร นะครับก็สามารถทำได้นะโดยในช่วงระยะเวลาที่ก่อนที่ จะถึงวันนัดนะครับ ตัวท่านเองก็ไม่ต้องไปกังวลใจนะครับนะว่ายังไม่ต้องไปชำระหนี้ให้กับธนาคารนะ เพื่อท่านจะได้มีโอกาสเก็บเงินนั้นไว้นะครับนะอันนี้มันเป็นเรื่องที่ผมอยากจะแนะนำก่อนเลยนะครับนะว่าต้องไปปรึกษาทนายความหรือหาทนายความมาก่อนนะครับนะถ้าเกิดได้รับหมายศาลแล้วเนี่ย นะครับนะแล้วถ้าเราไม่มีจะเก็บล่ะจะต้องทำไงนะตรงนี้เนี่ยนะ หน้าที่ของทนายความเนี่ยก็จะดำเนินการให้คุณนะครับ นะดำเนินการแทนนะครับทนายความจะดำเนินการเจรจาให้นะครับต่อรอง กับทางธนาคารนะครับหรือว่า กับเจ้าหนี้ที่ว่าเขาฟ้องคุณเข้ามานะครับ นะในวันที่ เขานัดไกล่เกลี่ยนะครับนะส่วนมากธนาคารเนี่ยก็จะลดดอกเบี้ยให้เท่านั้นเองนะครับ นะเราก็จะไม่ต้องไปตกลงปล่อยให้ถึงวันนัดแล้วค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วพอถึงวันนัดปุ๊บเนี่ยนะต้องทำยังไงนะแล้วก็ยื่นคำให้การเข้าไปนะครับต่อสู้คดีนะครับ แล้วศาลก็จะถามว่าจะสู้ทำไม ถ้าใครไปขึ้นศาลแล้วเคยเจอไหมครับเนี่ยศาลก็จะบอกว่า แล้วคุณจะสู้ทำไมนะทำยอมไม่ดีกว่าเหรอ จะได้ลดดอกเบี้ย เพื่อเป็นประโยชน์แก่ฝ่ายจำเลยด้วยนะบางทีศาลก็พูดแบบนี้เหมือนกัน แต่ทำยอมแล้วเนี่ยนะเราไม่มีความสามารถที่จะไปจ่ายเงินหรือว่าผ่อนชำระตามสัญญาประนีประนอมยอมความ มันก็เท่านั้นเองครับถ้าทำยอมไปมันก็เสียเปรียบ นะทนายความก็จะขออนุญาตยื่นคำให้การเพื่อต่อสู้คดีต่อศาล นะครับยื่นคำให้การต่อสู้คดีต่อศาลไปก่อนนะครับโดยอาจจะแถลงต่อศาลหรือบอกต่อศาลว่าในระหว่างก่อนถึงวันนัดเนี่ยนะ จำเลยจะเข้าไปเจรจากับทางแบงก์อีกทีนึงนะครับศาลก็จะเข้าใจแล้วก็จะกำหนดวันนัดสืบพยานโจทก์และก็จำเลยให้นะครับ นะ อันนี้นะครับนะพูดจริงๆเลยนะครับ ก็อาจจะด้วยความเคารพกับศาลนะครับนะบางท่านเนี่ยนะ เขาจะให้จำเลยเนี่ยสละประเด็น ข้อต่อสู้ นะมันมีนะครับบางทีเนี่ย ถ้าตัวฝ่ายทนายบอกว่าเดี๋ยวจะขอเข้าไปเจรจาก่อนสักนัดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวนัดหน้าเนี่ยจะให้คำตอบศาลก็บอกว่าเอางี้ไหม ทนายสละประเด็นไหมสละประเด็นข้อต่อสู้นี้ไป นะครับก็ถ้าเกิดว่าถึงนัดหน้าเนี่ยนะก็เหลือเฉพาะประเด็นดอกเบี้ยเอาไว้ดีไหม นะ อันนี้ผมขอเตือนเลยครับอย่าไปสละประเด็นนะครับนะอย่าไปสละข้อต่อสู้ดังกล่าวนะครับ ตามที่ศาลแนะนำนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเผื่อว่าเราตกลงกันไม่ได้เนี่ยไม่งั้นจะไม่มีอะไรสืบแน่ๆนะครับนะสืบไปก็ มันก็เหมือนกับว่าลดแค่ดอกเบี้ยสืบไปมันสืบไม่ได้เพราะว่าสละประเด็นไปหมดแล้วนะอันนี้ ขอแนะนำว่าอย่าไปสละประเด็น นะครับ ทนายก็จะขอโอกาสต่อศาลเนี่ยเพื่อเข้าไปคุยกับแบงก์ก่อนนะครับนะ แต่บอกไว้เลยว่าอย่าสละประเด็นตามข้างต้นที่บอกไว้นะครับนะ จากนั้นเนี่ยศาลก็จะให้คู่ความไปกำหนดวันนัด สืบพยานนะครับที่ศูนย์นัดความ นะเพื่อเข้าคิวระบบพิจารณาคดีต่อเนื่องนะครับ นะ ซึ่งกว่าจะถึงวันนัดเนี่ยก็อาจจะหลายๆเดือนนะครับอาจจะประมาณสัก 2-3 เดือนก็มีนะครับเมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นปีนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ถึงเพราะว่า บางทีเขาบอกว่ามันระยะเวลาสั้นนะให้นัดประมาณสัก2 เดือน3 เดือน นะเพราะคดีบางคดีเขาบอกว่าอยากให้จบภายใน6 เดือนก็มี นะครับเพราะปริมาณคดีมันมาก นะทีนี้นะครับก่อนจะถึงวันนัดเนี่ยนะ ท่านยังมีโอกาสนะครับที่จะเข้าไปคุยกับธนาคารได้อีกนะธนาคารก็จะลดดอกเบี้ยให้นิดหน่อยหรือว่าถ้าใจดีก็จะลดดอกเบี้ยให้ทั้งหมด นะแต่เนื่องจากท่านเนี่ยไม่มีเงินนะท่านก็ต้องสู้ต่อไป นะครับโดยปล่อยให้คดีเข้าสู่ระบบพิจารณาแบบต่อเนื่อง นะครับ ซึ่งกว่าจะถึงวันนัดสืบพยานโจทก์จำเลยเนี่ยก็กินระยะเวลาไปก็ อาจจะประมาณสัก 2-4 เดือนนะพูดง่ายๆเลยนะประมาณเนี้ยนะ อันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับคิดว่า คิดเสียว่าก็ยังมีเวลาเก็บเงินได้อีกนะครับนะ ตลอดระยะเวลานี้นะครับนะและในระหว่างนี้นะครับหากยังเก็บเงินไม่ได้เนี่ยนะหรือว่ายังเก็บเงินได้ไม่มากพอนะ ก็ต้องปล่อยให้มีคำพิพากษาไปก่อน นะครับ ซึ่งแม้ศาลจะมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยนะจนถึงชั้นบังคับคดีเนี่ย ท่านก็ยังสามารถเข้าไปคุยกับธนาคารได้ตลอดเวลานะครับ นะเพื่อขอเวลานะเช่นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้บ้างหากท่านไม่มีอะไรจะให้ยึดเนี่ยยิ่งก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับ นะปล่อยให้คดีดำเนินการไปจนถึงสุดทางของมันนะแล้วค่อยไปขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับแบงก์ก็ยังได้ นะแบงก์ก็ไม่ใจร้ายหรอกครับประเด็นสำคัญคือแบงก์ก็ต้องการเงินจากเราเขาไม่ได้ต้องการ เอาที่เอาอะไรของเราไปขายหรอกนะเขาต้องการเงินพูดง่ายๆเลยนะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ก็อาจจะเสียดอกบ้างก็ให้แบงก์มันได้ไปนะแล้วก็ยอมปรับปรุงบ้างนะครับนะ การเจรจาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยนะสามารถคุยกับแบงก์ได้ตลอดเวลานะครับนะแม้ว่าจะอยู่ในชั้นบังคับคดีก็ตาม นะแต่ท่านก็ต้องมีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับอาจจะไม่ต้อง เป็นก้อนโตมากนักนะครับไปวางกับแบงก์สักหน่อยเพื่อให้แบงก์เนี่ยเห็นว่าเรามีความร่วมมือด้วยดีนะจะได้มีโอกาสเจรจาปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับแบงก์ได้มากขึ้นนะซึ่งตามกฎระเบียบของแบงก์ หรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะหากหนี้ของลูกหนี้เนี่ย ของธนาคารเป็นหนี้ศูนย์นะครับนะหรือว่าเขาเรียกว่า NPL นะครับธนาคารก็จะต้องสำรอง หนี้ศูนย์เนี่ยนะฮะ ตามกฎหมายของแบงก์ชาตินะครับ นะเพื่อคุ้มครองผู้ฝากเงินกับธนาคารนะเขาก็จะต้องมีการตกลงกันสำรองเงินไว้นะครับเขาก็ไม่อยากให้หนี้ตรงนี้มันหนี้ศูนย์แล้วเขาต้องไปสำรองเงินหรอกนะครับดังนั้นนะครับธนาคารเนี่ยนะมีหนี้เสียเยอะเท่าไหร่นะครับนะก็ต้องสำรองหนี้ศูนย์เนี่ยเยอะมากขึ้น นะครับจึงไม่จำเป็นหรือไม่มีเหตุผลอันใดที่ธนาคารเนี่ยจะยอมให้ ที่จะไม่ยอมปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับตัวลูกหนี้นะครับ นะหากมองในแง่ดีนะครับการถูกฟ้องต่อศาลนั้นนะ จะเห็นได้ว่าเรื่องร้ายเนี่ยกลายเป็นดีก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรนะ ผมอยากจะบอกว่าเป็นการยืดระยะเวลาเพื่อให้ลูกหนี้เนี่ยได้ตั้งตัวตั้งสตินะครับ นะแล้วก็2คือลูกหนี้นะ มีโอกาสต่อรองหนี้กับเจ้าหนี้ในศาลได้อีก นะครับนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการบังคับคดีมีความเป็นธรรมมากกว่า การถูกทวงหนี้นะ อันนี้ชัดเจนมากเลยนะส่วนประเด็นข้อต่อสู้หลักๆนะครับในคำให้การเนี่ยก็คือว่าเรื่องดอกเบี้ยนั่นเองนะครับที่ผมบอกเอาไว้นะซึ่งศาลมักจะลดดอกเบี้ย สำหรับคดีบัตรเครดิตให้แก่ลูกหนี้เสมอนะครับนะไปดูได้เลยครับหลายๆคดีเขาจะลดดอกเบี้ยให้นะเพราะศาลเห็นว่ามันโหดเกินไป นะครับ นะ อันนี้ผมพูดได้เลยนะเพราะว่าเคยเจอมา หลายๆคดีมากศาลก็จะบอกว่าลดให้ตามความเหมาะสมนะบางคดีฟ้องมาประมาณ20ศาลบอกงั้นเอาไป10แล้วกัน นะถ้าคุณไม่พอใจก็ไปอุทธรณ์เอาก็มีผมเห็นเยอะมากเลยนะศาลก็จะลดให้10บ้าง13บ้างเนี่ยส่วนมากก็อยู่ประมาณเนี้ยนะ10บ้าง13บ้างนะไม่พอใจก็ไปอุทธรณ์เอานะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับนะ ยกตัวอย่างคำให้การคดีสินเชื่อเงินสดนะครับหรือว่าบัตรเครดิตให้ดูสักเรื่องนะครับนะระหว่าง ผมยกตัวอย่างสมมุติระหว่างธนาคารกอไก่นะครับนะจำกัดมหาชนนะครับกับนางสาวบอใบไม้นะครับสนิทวงศ์ณอยุธยา นะหรือว่าจะณมหาสารคามก็ได้ นะทุนทรัพย์ฟ้องมาคือ 519,084 บาทนะ จำเลยต่อสู้คดีว่าดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมเนี่ยเป็นโมฆะ นะอันนี้ผมหยิบยกตัวอย่างคำให้การมาให้ดูนะให้นำเงินที่ผ่อนชำระไปแล้วเนี่ยไปชำระต้นเงินชำระ แล้วเนี่ยต้นเงินคงเหลือ 392,518 บาท นะข้อ1เนี่ย ตามคำฟ้องข้อ2โจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่30เมษายน นะ2567จำเลยได้ทำสัญญา อันนี้เดี๋ยวขอย้อนไปดีกว่านะเช่นเมื่อวันที่30เมษายน นะ2557จำเลยได้ทำสัญญาสินเชื่อเงินสดกับโจทก์เป็นเงินจำนวนสิ้น 500,000 บาท จำเลยตกลงยินยอมให้โจทก์เนี่ยคิดค่าธรรมเนียมในวงเงินในอัตราร้อยละ 1.03 ต่อเดือนนะของต้นเงินดังกล่าว แล้วก็จำเลยตกลงให้โจทก์เนี่ยคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.93 ต่อเดือน นะจำเลยได้รับเงินตามจำนวนเงิน ที่ได้ทำสัญญากู้ดังกล่าวไปจากโจทก์ครบถ้วนถูกต้องแล้วซึ่งจำเลย ตกลงจะชำระหนี้เงินทั้งหมดนะครับโดยแบ่งชำระเป็นรายงวด งวดละเดือนนะครับโดยงวดแรกเนี่ยกำหนดชำระภายในวันที่2มิถุนายน 2557 จำนวน 15,600 บาท งวดต่อไปชำระทุกวันที่2ของทุกเดือนติดต่อกันงวดละ 15,600 บาทหากจำเลยผิดนัดไม่ยอมผ่อนชำระงวดใดงวดหนึ่ง นะครับถือว่าผิดนัดทั้งหมดหรือบางส่วนให้แก่โจทก์ตามจำนวนเงินระยะเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญา โจทก์มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยปรับของเงินค่างวดในอัตราร้อยละ3ต่อเดือน และมีสิทธิ์คิดค่าใช้จ่ายในการติดตามทวงถามอีกเดือนละ50 บาทนะครับต่อเดือนนะครับที่ค้างชำระนะครับรายละเอียดปรากฏตามสำเนาสัญญาสินเชื่อนะ สัญญาสินเชื่อเงินสดนะครับเขาระบุไว้อย่างนั้นนะเอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข4และตามคำฟ้องข้อ1โจทก์ฟ้องว่านับแต่จำเลยทำสัญญาสินเชื่อเงินสดนะครับ และรับเงินจากโจทก์ไปแล้วเนี่ยจำเลยชำระค่างวดแก่โจทก์เพียง6งวด ตั้งแต่งวดแรกประจำเดือนมิถุนายน2557จนถึงงวดที่5และงวดที่6ประจำเดือนพฤศจิกายน2557จำเลยชำระเพียง 4,482 บาท รวมเป็นเงิน ที่จำเลยได้ชำระมาทั้งสิ้น 82,482 บาท รายละเอียดปรากฏตามสำเนา รายการชำระหนี้เอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข5ตามสัญญาสินเชื่อเงินสดลงวันที่30 เมษายน 2557 เอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลข5นะจำเลยตกลงกู้เงินโจทก์จำนวนเงิน 500,000 บาทและตกลงดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายต่างๆดังนี้ นะ 1. ค่าธรรมเนียมการกู้เงิน 25,000 บาทให้โจทก์หักจากเงินกู้ 2. ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.93 ต่อเดือน 3. ค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินร้อยละ 1.03 ต่อเดือน 4. ค่าปรับของค่างวดที่ค้างชำระในอัตราร้อยละ 3 ต่อเดือน นะครับ จำเลยขอให้การว่าตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพ.ศ. 2542 ให้ความหมายของคำว่าดอกเบี้ยว่า เป็นค่าตอบแทนที่บุคคลหนึ่ง ต้องใช้ ให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเพื่อการที่จะใช้เงินของบุคคลนั้นหรือเพื่อทดแทนการไม่ชำระหนี้หรือชำระหนี้ไม่ถูกต้อง ดังนี้ค่าธรรมเนียมการกู้ เงินดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินจึงเป็นดอกเบี้ยตามที่พจนานุกรมให้ความหมายไว้ดังกล่าวข้างต้นฉะนั้นเมื่อโจทก์ได้กู้เงิน จำนวน 500,000 บาทและโจทก์ยังเรียกดอกเบี้ยค่าธรรมเนียม จากจำเลยอีกดังนี้คือ 1. ค่าธรรมเนียมการกู้เงิน 25,000 บาท หรืออัตราร้อยละ 5 ของต้นเงินกู้ 2. ดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 0.93 ต่อเดือนหรือร้อยละ 11.16 ต่อปี และ 3. ค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินอัตราร้อยละ 1.03 ต่อเดือนหรือ ร้อยละ 12.36 ต่อปี รวมเป็นดอกเบี้ยตามพจนานุกรมให้ความหมายไว้อัตราร้อยละ 28.52 ต่อปี เมื่อรวมกับค่าปรับของค่างวดที่ค้างชำระซึ่งเป็นดอกเบี้ยตามพจนานุกรมให้ความหมายไว้ว่าดังกล่าวข้างต้นในอัตราร้อยละ 3 ต่อเดือน หรือร้อยละ 36 ต่อปีจึงเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ร้อยละ 15 ต่อปีเป็นการขัดต่อพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพ.ศ. 2475 ดังนี้ นะครับ ค่าธรรมเนียมเกินค่าธรรมเนียมการกู้เงินดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินค่าปรับ ของค่างวดที่ค้างชำระ นะครับ ดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นโมฆะทั้งหมด โจทก์มีสิทธิ์เรียกได้เฉพาะต้นเงินจากจำเลยเท่านั้น ข้อ 2 คืออันนี้คือเป็นคำให้การที่ผม เขียนและผมระบุลงไปนะข้อ 2 จำเลยขอให้การว่า ตามพระราชบัญญัติห้ามเรียกอัตราดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับพ.ศ. 2475 มาตรา 3 บัญญัติว่า นะผมก็หยิบมาตรา 3 มาเลยนะครับระบุว่า บุคคลใดกไก่ให้บุคคล อื่นยืมเงินโดยคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดไว้หรือขอไข่เพื่อปิดบัง การเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราถ้าบัญญัติไว้กฎหมาย บังอาจกำหนดข้อความอันไม่เป็นจริง ในเรื่องจำนวนเงินกู้หรือ อื่นๆไว้ในหนังสือสัญญาหรือตราสารที่เปลี่ยนมือได้หรือคอควาย นอกจากดอกเบี้ย ยังบังอาจกำหนดจะเอาหรือรับเอาซึ่งกำไรอื่นเป็นเงินหรือสิ่งของ หรือโดยวิธีเพิกถอนหนี้หรืออื่นๆจนเห็นได้ชัดว่าประโยชน์ที่ได้รับนั้นมากเกินอันสมควรตามเงื่อนไขแห่งการกู้ ท่านว่าบุคคลนั้นมีความผิดฐานเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน อันนี้เป็นกฎหมายเก่านะไม่เกิน1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะ ตามคำฟ้องและเอกสารท้ายฟ้องดังกล่าวข้างต้นนอกจากโจทก์จะเรียกดอกเบี้ยจากจำเลยในอัตราร้อยละ 0.93 ต่อเดือน หรือร้อยละ 11.16 ต่อปีแล้วโจทก์ยังเรียกค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินจากจำเลยในอัตราร้อยละ 1.03 ต่อเดือน หรืออัตราร้อยละ 12.36 ต่อปีเมื่อเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 11.16 ต่อปีแล้วคิดคำนวณ คิดเป็นอัตราส่วนร้อยละ 110.75 ของอัตราดอกเบี้ย ก็คือ 12.36 นะครับหารด้วย 11.16 คูณ 100 จึงเห็นได้ว่า นอกจากโจทก์จะเรียกอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 11.16 ต่อปีแล้วโจทก์ยังบังอาจกำหนดจะเอาหรือรับเอาซึ่งกำไรอื่น เป็นเงินอีกร้อยละ 110.75 ของดอกเบี้ย นะครับเป็นการเห็นได้ว่า ประโยชน์ที่ได้รับนั้นมากเกินสมควรนะครับ ตามเงื่อนไขแห่งการกู้ยืมนะอันนี้คือการเขียนคำให้การของผมนะ นอกจากนี้นะครับโจทก์ยังเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการกู้เงินจากจำเลยเป็นจำนวน 25,000 บาท คำนวณแล้วเท่ากับอัตราร้อยละ 5 ของต้นเงินกู้ เยอะไหม เยอะนะเท่ากับ 25,000 หารด้วย 500,000 คูณด้วย100เปรียบเทียบกับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 11.16 ต่อปีแล้วคิดเป็นอัตราส่วนร้อยละ 44.80 ของดอกเบี้ย คือ 5 หารด้วย 11.16 คูณด้วย100เนี่ยนะจึงเห็นได้ว่านอกจากดอกเบี้ยร้อยละ 11.16 ต่อปีแล้วโจทก์ยังบังอาจกำหนดจะเอาหรือรับเอาซึ่งกำไรอื่น เป็นเงินอีกร้อยละ 44.80 ของดอกเบี้ย เป็นการเห็นได้ชัดว่าประโยชน์ที่ได้รับนั้นมากเกินสมควรตามเงื่อนไขแห่งการกู้นะครับนอกจากนี้ยังโจทก์ยังเรียกค่าปรับนะครับ จากการค้างค่างวดชำระ จากจำเลยอีกในอัตราร้อยละ 3 ต่อเดือนนะมันโหดมากหรือร้อยละ 36 ต่อปี3คูณ12อ่ะพูดง่ายๆเลย เมื่อเปรียบเทียบกับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 11.16 ต่อปีแล้วคิดเป็นอัตราส่วนร้อยละ 322.58 ของดอกเบี้ย นะครับก็เอา 33 หารด้วย 11.16 คูณด้วย100จึงเห็นได้ว่านอกจากดอกเบี้ยร้อยละ 11.16 ต่อปีแล้ว โจทก์ยังบังอาจกำหนดจะเอาหรือรับเอาซึ่งกำไรอื่น อันเป็นเงินอีกร้อยละ 322.58 ต่อเดือน นะของดอกเบี้ยเนี่ยเป็นการเห็นได้ชัดว่าเป็นประโยชน์ที่ได้รับมากเกินอัตราส่วนอันสมควรแห่งการกู้ยืมเงินนะครับ การกระทำของโจทก์ทั้งการเรียกค่าธรรมเนียมการใช้วงเงิน ค่าธรรมเนียมการกู้ค่าปรับค่างวดที่ค้างชำระดังกล่าวข้างต้นเนี่ยจึงเป็นความผิดฐานเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับมาตรา3นะแห่งพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับ นะ อันนี้มันก็มีโทษปรับและโทษจำคุกเลยนะครับนะผมก็จะเขียนไว้นะข้อตกลงเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ยเป็นการขัดต่อกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยจึงตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา150นะครับ ข้อ3เมื่อข้อเท็จจริงตามฟ้องเนี่ยนะ ปรากฏว่าโจทก์ให้จำเลยกู้เงินเนี่ย500,000 บาท และโจทก์หักค่าธรรมเนียมการกู้จากจำเลย 25,000 บาทจำเลยคงได้รับเงินกู้ไปเป็นเงินจำนวนเพียง 435,000 บาท และจำเลยได้ผ่อนชำระหนี้ให้โจทก์ไปเป็นเงิน 82,482 บาทแต่เนื่องจากค่าธรรมเนียมการกู้เงินดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินและค่าปรับของค่างวดที่ค้างชำระดังกล่าวตกเป็นโมฆะทั้งหมดโจทก์ไม่มีสิทธิ์ได้ค่าธรรมเนียมการกู้ ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินและค่าปรับ ของค่างวดที่ค้างชำระจึงเป็นโมฆะไปด้วยจึงต้องนำไปหักต้นเงินเมื่อหักแล้วจำเลยยังคงค้างชำระ หนี้โจทก์เพียง 392,518 บาท นะ ทั้งนี้ ก็ปรากฏตามคำพิพากษาฎีกานะครับอันนี้ผมไปยกฎีกามาที่ 113/2547 ของธนาคาร นครหลวงจำกัดเมื่อก่อนเป็นนครหลวงนะนครหลวงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ นะแล้วก็นายสุพจน์คล่องเชิงสอนกับพวกจำเลยลงพิมพ์ในหนังสือคำพิพากษาฎีกาพ.ศ. 2547นะครับอันนี้พิมพ์โดยเนติบัณฑิตยสภานะครับตอนที่4เนี่ย อันนี้บอกหน้าหมดเลยนะหน้า539ถึง550เอกสารท้ายคำให้การหมายเลข1นะคำให้การนี่เขียนเยอะมากนะข้อ4คือจำเลยขอให้การว่าการที่โจทก์เรียกค่าธรรมเนียมการกู้เงินค่าดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินและค่าปรับค่างวดที่ค้างชำระดังกล่าวเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด นะครับอันเป็นการ ผิดตามพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพ.ศ. 2475นะครับ จึงทำให้ค่าธรรมเนียมและค่าดอกเบี้ยที่ค้างชำระดังกล่าวตกเป็นโมฆะการคิดดอกเบี้ยที่ผิดกฎหมายเป็นการเอาเปรียบจำเลย และเป็นภาระจำเลยอย่างมากทำให้จำเลยไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ตามข้อตกลงได้โดยโจทก์เป็นผู้กระทำความผิดโดยตรงเป็นพฤติการที่ จำเลยผู้เป็นลูกหนี้เนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบนะครับจำเลยจึงไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดตามบทบัญญัติของกฎหมายในมาตรา 205 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จำเลยจึงควรเสียดอกเบี้ยระหว่างเวลาที่ผิดนัดในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีอันนี้มันอันเก่านะอันนี้ผมไป เอา คำให้การเก่ามาบอกแต่ตอนนี้เขาให้คิดร้อยละ 5ต่อปีละนะนับแต่เมื่อศาลได้มีคำพิพากษาชี้ขาดในเรื่องนี้แล้วจำเลยจึงขอประทานกราบเรียนต่อศาลให้โปรดพิจารณาพิพากษายกฟ้องโจทก์เสีย และให้โจทก์ชดใช้ค่าฤชาธรรมเนียมและค่าทนายความแทนจำเลยด้วยนะแล้วก็ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดแล้วก็ลงชื่อเรา นะคำให้การฉบับนี้ข้าพเจ้า อย่างผมนายทรงพล กลิ่นฟัก เป็นผู้เรียง หรือว่าผู้เขียนผู้เรียงนะครับแล้วก็ระบุว่าคำให้การฉบับนี้ อันนี้ก็เป็นชื่อเราระบุลงไปนะเขียนแบบสุภาพนะอันนี้ก็เป็นสูตรในการเขียนคำให้การนะถ้าใคร อาจจะฟังแล้วยังตามไม่ทันก็ไปดูได้นะครับย้อนหลังได้นะผมก็จะเอาที่ผมพูดไปเนี่ยนะเอามาใส่เป็นคลิปสั้นๆนะครับหรือคลิปยาวได้นะก็ไปตามดูนะใน YouTube ก็เป็นช่องแดงก็ได้ครับก็ไปตามได้ครับเป็นชื่อผมเองทรงพล กลิ่นฟักนะครับในช่องแดงก็มีนะ YouTube นะก็ไปดูได้ว่า เอ้ยอันนี้ เราต้องทำไงนะจะเขียนยังไงคำให้การนะเวลาเขาฟ้องมาเนี่ยต้องสู้เรื่องไหนอย่างที่ผมบอกไปแต่ต้นเนี่ยต้องสู้เรื่องแบบนี้แบบนี้แต่ทางที่ดีนะครับควรปรึกษาทนายความ นะเพราะว่าจะชัดเจนมากกว่านะไปถามคนที่มีความรู้กฎหมายบางคนก็ยังไม่เก่งเท่าทนายความนะครับนะหรือบางคนก็อาจจะเก่งก็มีเหมือนกันแต่อาจจะไม่ชำนาญเท่าทนายความนะผมต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับแต่ผมถือว่าผมก็มีประสบการณ์กับเรื่องนี้มาหลายคดีมากนะก็อยากจะฝากบอกทุกคนนะครับนะว่าคุณไม่ต้องไป รู้สึกว่าเสียดายเงินนะครับ กับการจ้างว่าความหรือว่ากับการปรึกษาทนายความนะผมแนะนำว่า หาทนายความที่ คุณเนี่ยนะไว้วางใจแล้วก็เสียเงินปรึกษาดีกว่านะอย่าไปปรึกษาฟรีมากปรึกษาฟรีคุณอาจจะไม่ได้แก่นของความรู้จากทนายความก็ได้นะแต่ถ้าปรึกษาแบบที่ เขามีค่าปรึกษาเนี่ยผมแนะนำได้ว่าเขาก็จะบอกคุณนะว่าเคล็ดลับเป็นยังไงบอกละเอียดกว่าที่ว่าคุณจะไปถามแบบ แค่คุณสบายใจอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากดีกว่านะไม่ต้องไปเสียดายเงินตรงนี้นะ ดีกว่าคุณต้องไปเสีย กับการโดนศาลพิพากษาเป็นแสนเป็นล้านนะครับนะ กับการจ่ายโดยไม่กี่ตังค์อาจจะเป็นหลักพันหรือหลักหมื่นให้ทนายความสู้ให้เนี่ยนะแล้วคุณอาจจะไม่ต้องจ่ายมากกว่านั้นเนี่ย ผมว่ามันดีกว่าที่ว่าคุณต้องไปงมเข็มในมหาสมุทรด้วยตัวเองโดยที่คุณแบบไม่รู้กฎหมายเลยหรือว่ารู้แบบงูปลาปลาแล้วก็ไปบอกว่าคดีนี้มันขาดอายุความแล้วนะไม่ต้องไปก็ได้ เห็นคนอื่นเขาก็ไม่ต้องไป ปรากฏว่าผ่านไปไม่กี่ปีมีหมายบังคับคดีมาจะยึดบ้านเนี่ยอันนี้ตกใจเลยนะก็มีหลายคนนะครับนะบางคนบอกว่า เขาฟ้องมาเนี่ยเดี๋ยวไปผ่อนที่ศาลดีกว่านะผมบอกให้เลยว่าศาลเขาไม่รับผ่อนครับไอการที่คุณจะผ่อนได้เนี่ยเขาก็จะบอกว่า คุณไปคุยกับตัวเจ้าหนี้นะครับตกลงได้ยังไงแล้วเอา สัญญาประนีประนอมมาแล้วเดี๋ยวศาลจะอ่านสัญญาประนีประนอมเนี่ยตามนั้นนะครับว่าคุณจะตกลงผ่อนกันเท่าไหร่ไปคุยกับตัวเจ้าหนี้ศาลไม่ได้มี ศาลไม่สามารถจะให้คุณผ่อนได้นะครับเพราะว่าศาลเนี่ย ถ้าจะให้ศาลเนี่ยตัดสินก็ต้องตัดสินเป็นก้อน ไอการผ่อนได้คือต้องคุยกับตัวเจ้าหนี้ครับ นะ อันนี้เป็นเรื่องที่มันสำคัญแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับนะย้ำเตือนตรงนี้นะครับคดีแบงค์ฟ้องเนี่ยฟ้องเป็นแพ่งครับไม่ได้ติดคุกนะครับนะ บางคนกลัวมากเลยนอนหลับไม่ค่อยสนิทเลยครับว่ามันมีเขียนว่า ถ้าไม่ชำระภายในช่วงเวลานี้นะภายใน30วันเนี่ย อาจถูก กักขัง อย่างเงี้ย นะอันนี้ก็กลัวเลยมันไม่ใช่ครับมันเป็น wording ที่เขาเขียนเอาไว้นะอาจถูกกักขังแต่จริงเขาไม่ได้กักขังนอกจากว่าเวลาคุณโดนบังคับคดี แล้วคุณโดนยึดบ้านยึดอะไรเนี่ยแล้วคุณไม่ยอมย้ายเนี่ยอันนั้นเขาอาจจะกักขังคุณได้นะครับนะแต่ว่าโดยทั่วไปไม่มีการกักขังครับนะก็ สำหรับคนทั่วไปนะครับอยากจะปรึกษากฎหมายก็ผมก็จะมีกลุ่มนะครับนะแต่ว่ากลุ่มเนี่ยมันเสียค่า ปรึกษาหรือค่าใช้จ่ายนะครับนะก็มาสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับนะ สนใจก็เข้ามาทักถามกันครับตามเงื่อนไขต่างๆนะครับนะหรืออยากจะมาทักถามแต่อาจจะบอกได้เบื้องต้นนะครับไม่สามารถจะแจงรายละเอียดได้ลึกซึ้งมากนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาคิดเยอะมากนะก็วันนี้ก็มาคุยกัน เพียงเท่านี้นะครับนะเผื่อว่าใครจะได้ประโยชน์ ที่เข้ามารับฟังนะครับและเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนะก็ ครั้งต่อไปถ้ามี กฎหมายดีๆหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจผมก็จะมาพูดหรือว่ามาไลฟ์ต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ